แม่งบังตัวใหญ่หน่าน้องก่อนนะน้องก่อนเดี๋ยว
เอ้ย เอาน้องก่อน
โอ้ยน้องตันนะ
น่ะ เอ้
โอ้
ยเจ๊
น่าชัง
เดี๋ยวดูดิโบนัสมันยิ้มมัน เอ้าทำไมล่ะ แม่เอาแม่ไปเข้าแล้วแม่ไปเข้า
กลัวกลัวน้องเหรอลูก
เอ๊ะ เจ๊เอ๋ ไหนดูดิ
ตัวเป็นตัวสูงอ่ะ
เจ๊เอ๋ ฮะ ไหนเจ๊เอ๋ดูดิดูดิ
สองตัวเก้าเก้าเก้า
เอาก้าวก้าวมานั่งนี่ให้นะอ้อยถ่าย
เก้าไปนั่งกับน้องไหม
นั่งใกล้ๆลูก
ดูนะอ้อยถ่ายนะอ้อยถ่าย
ไปนั่งยิ้ม
นั่งใกล้ๆ
อ่ะนั่งนี่ก็ได้
ด้วย
กันลูก
นั่งนี่ก็ได้อ่ะหนูนั่งนี่ นี่เดี๋ยวดิ เจ๊เอ๋
ไอ้กุ้งกิ้งนั่งดิไอ้กุ้งกิ้งนั่งดิ
ไอ้กุ้งกิ้งนั่งก่อนกุ้งกิ้งนั่งก่อนไปหอมแก้มน้อง
นั่งเลยลูก นั่งเลย
กุ้งกิ้งอยากได้น้องไหม
หอมแก้มน้อง น้องโบนัสเนี่ยดูดิ น่ะน่ะ น่ะ น่ะ
เอ้ย
ก้าวก้าวไปหอมแก้มน้องหน่อยไปหอมให้พ่อถ่ายรูปให้ กอดน้อง
เอ้ยยิ้มไห
เล่นเล่น
เอ้ยยิ้มยิ้มดีโบนัสอ่ะ
ม
เอ้ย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 เจ๊เอ๋
ไอ้เก้าไปเก้าเก้า ยิ้มหน่อยเก้ายิ้มหน่อย
ตัวเปิ้นยืดละ อุ้ยแล้วขาเป็นอย่างน้อย
เอาวันไอ้วะเล็บขืดพี่
โอ้
เล็บขืด
ไหนนี่กัน
เนี่ย เนี่ย
อ้อยเอายาอันนั้นทากับกัวอม จ้า
น่ะ
ลูก
แหมกลัวว่า
เอ้ยห่วงพ่อที่แท้ก็ห่วงนี่เอง
เสื้อผ้า
ที่แท้ก็ห่วงนี่เ
เยอะแยะอ่ะ
ไหน
อง
เสื้อผ้าน้อยอ่ะ
อ้า
เอาวันนั้นเอาไปนึ่งมันสองถุงเลย
เออเอาไปเพื่อเปิ้ล
ที่น้ำท่วมอ่ะ
เออ
อ๋อไม่คือน้ำท่วมคือละออนน้ำท่วม
เออ
ดีนะเขาทำรางนี้
เออ
ไอ้สองตัวนั้นไม่ได้ทำเลย
อืม อืม
ผมขึ้น ผมไอ้นี่กี่เดือนกับอ้อยเจ็ดแล้วเนาะ
เจ็ดแต่แปดละปี
เออแต่ละผมเป็นน้อยผมก็ถอย
จ้า
ตอนทอดผมจะยาวมันร่วง
เออ ผมร่วงไงแต่เออเนาะ
ก้าวไปนั่งกับน้องไป
จ้าจ้า
นะดูนี่ดูน้องโบนัสนี่เห็นไหมน่ะดูลูกนะเห็นไหม
เอ้ ย
เอ๊ะดูน้องโบนัสเห็นไหมลูก
อื
น่ะดูดิดูน้อง
เอ้ยมันยกแขนนะไหนโบนัส
เออ
มเย่ลูกเย่
ไหนเย่ ไหนเอ่ย
เจ๊เอ๋โบนัสไหนดูดิ นี่ดิ ยาวแล้วเนาะมันเหมือนเจ๊
ยาว ตัวยา
เปิ้ลเหมือนเจ๊เหมือนตุ้ยเหมือนในกุ้งกิ้งว่ะ
ว
ไอ้กิ้งนี่มันอ้วนนะ
ไอ้กุ้งกิ้งนี่น้อยๆนี่กับ
กิ้ง
ตุ้ยยุ้ยเลยอ่ะ
กิ้ง
กิ้งดูพ่อเดี๋ยวไปจับน้องนี่โบนัส โบนัส โบนัสเดี๋ยวเรียกโบนัสดิ
ดูฮัน ดูขี้ปุ่มฮัน
ต้องถามโบนัสเนี่ยโบนัสออก
โอ้ขี้มูกขี้มูก
โบนัสออกเมื่อไหร่ต้องถามโบนัสพ่อโบนัส
วันนะ กอบกอบกับบัง
เย้ เย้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 
ใช่
เนี่ยฉี่กับลูกฉี่กันไปฉี่ไปฉี่
ไปฉี่น้องฉี่
ฉี่ฉี่ห้องน้ำ
ไปฉี่กับพ่อ
เดี๋ยว
เลยลูก
ไปฉี่กับพ่อเร็ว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 
อย่าเพิ่ง นะ ไปเออีเอไปพี่ก้าวฉี่ไหม
เออีเออีเอ เอ
ก้าวฉี่ก่อนมา
ก้าวฉี่ไหมคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวดูน้องอ้อยถ่ายเดี๋ยวน้องอ้อยถ่าย
ไปฉี่ก่อนนะ
เดี๋ยวดิ
ไปฉี่กันนะ
เออเดี๋ยวพี่หาเสื้อไอ้
รับแม่แล้วมันเจอกันอยู่แล้ว
พี่แก้วอุ้มน้องไหมคะ
จนใหญ่ไม่มี
อุ้มน้องไหมลูก ลูกน้องเจี๊ยบเจี๊ยบ
ไปคุยดิน หากินตามภาษาไก่
น่ะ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 ดูนี่น้องเต้นแล้วกิ๊กนี่น้องเต้นแล้วเนี่ยน้องเต้นแล้ว
น่าเด้อน้อง น่า
น้องเต้นแล้ว
น้องมันอารมณ์ดีอ่ะ
อ้าว น้องมันอารมณ์ดี
แหม
น่ะ เล็บมือยาวเหรออย่างใดอย่างควรหน้าควรตากันนะ
ตาดูนี่กับตานะพี่
กินเต้นเองไป
โอ้น่ะหน้านี่ก็มีหอย
ยาวเลย
ติ้ง
เพลงเชียร์ก็ชอบ
อ่า
กัน
ถ้าเปิดเพลงเชียร์นะ มันมีแผ่นเพลงเชียร์แผ่น
อืม อืม
ฮ้องเอ๊ะฮ้องเอ๋อะ
ตัวอะไร
นะ
ตัวอะไรบอกพ่อก่อน
นะ
อ๋อกินไก่ตัวอะไรนะพี่ก้าว
ไก่ ไก่ ไก่กุ๊กกุ๊กเนาะ เออ ฮะ
แมลงหกขา
พ่อไก่
ตัวอะไรตัวอะไรนะ
<laughs> เนี่ย
ตัวอะไร
ไอ้อย่างก็โอ้หมดอีกแล้วอะ
อืม แม่มันถ้าจะคันเหงือกฟันจะขึ้นกัน
เออ
แต่เมื่อคืนกินนมหมออ้อยเนี่ย
เจ้ากินสองรอบ
กินเก่ง อืม
สองครั้ง
สองครั้ง
แต่แบบมาดูดนมอ้อยนะ
ค่ะ
กินนมขวดเลยค่ะ
มันกินนมขวดแล้วค่ะ
อ้อยบีบบีบเลยนะ
อ๋อ
มายอมให้กิน
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ไอ้นักกินนมกันเก่งเก่งสองคนเขาอะเมื่อคืนนี้ลุกตลอดเลย
มาพ่อใส่ให้มา
ว่านึกว่ายายเลี้ยงไม่ยายเลี้ยง
ไหนคะพ่อน้อยอ๋อยายคืออาที่บ้านเขาเลี้ยง
ไม่น้อย
เลี้ยงได้ปีหนึ่งเข้าโรงเรียนเลย อ่า
โอ้ โอ้ขาว
ตัวเป็นยาวมันสูง ก็จะยาว ตัวนั้นเนาะ
ให้สูงเหมือนยายเนาะ
อืม เนี่ย
เอาไหมเอาอีกไหม เอาไหมคะ
ว่ามันจึงเหมือนป่อเนาะ
เออ เนี่ยเหมือนพ่อขนาดเลย
อันนี้ นี่เหรอ
เนี่ยเออหน้าตาเหมือนแก้ว
เอาป่อ
ดีตอนนี้เหมือนแม่หมดเลย
นะ อะไรลูกแมงมุมเหรอลูก
อ้าว
แมงมุมเหรอคะ
ทำแมว
สวัสดีค่ะไม่กินไม่ต้องกินเยอะนะกุ้งกิ้งเดี๋ยวท้องเสียค่ะ
กินเยอะ
เนาะ เดี๋ยวกุ้งกิ้งท้องเสีย
มีไปครับมีว่าแมง
ค่ะ
แต่ว่าพี่ใส่แบบเสียหายหนักอะที่น้ำท่วม
ก็ ก็บ่น่าเท่าใดอะค่ะ
มกขี้โคลนเข้าบ้านเนี่ยเนาะ
มกขี้โคลนเข้าบ้านเต็ม
ถ้าเทียบกับคนอื่นเขาดีกว่าคนอื่นนะครับ
เออเพราะของในบ้านบอกออกไปข้างนอกเลยค่ะแม่พอดีว่าของคนอื่นอ่ะเปิ้นออกข้างนอกหมดเลยไงแล้วก็ไปตามน้ำนั่นน่ะ
เออ
บ้านค้าขายนี่แบบพวกไอ้อย่างก็พวกอุปกรณ์ก่อสร้างอ่ะ
ตาตีตาตี นะพอแล้วคุณกิ้งพอแล้ว
ไปหมดเลยอ่ะ
อ๋อ
เหลือแต่บ้านโล่งๆอ่ะพอดีว่าเป็นโกดังอย่างนี้
เอาไปเต้นไป
โกดังแบบเป็นสังกะสีอะค่ะแม่สังกะสีตีแปะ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 เนี่ยเออแล้วทีนี้เอาของไว้ในนั้นไง ไปตามน้ำกันหมด
ดูที่ปลูกหลายต้นต้นไม้
แล้วเปิ้นไปเก็บได้กันในตามคลองน้ำอ่ะ
นี่
ตามท่าน้ำเงี้ยเนาะเก็บได้เก็บอิฐบล็อกแก้วอย่างไรอยากเก็บได้เยอะเลยสี่กระป๋องอย่างเงี้ย
ตาตี
แต่ที่บ้านทรายนี่คือมันบอกออกไปไหนมันเป็นปูนนี่หมดไง อืมไปจะได้มันก็อยู่ในหมู่บ้านในบ้านนั่นน่ะ
อย่างบ้านไม่ลงอ่ะ เปิ้นบอกเปิ้นโทรศัพท์มาบอกให้เก็บของเก็บของเล่นเก็บใส่ถุงดำ เอาถุงดำมันฟูขึ้นอยาก
อ๋อ
เออมันก็ลอย
ลายหมด
<laughs> มันก็ลอยกันเนาะ
แต่
อืม
บางคนเขาตู้เย็นไหลหมดอะ
ตู้เย็นนี่ถูกน้ำถูกอย่างเดียวมันดีที่บ้านทรายนี่บ่เป็นอย่าง
เครื่องซักผ้าก็พัง
มีเครื่องซักผ้าเครื่องเดียวเนาะที่มีปัญหา นอกนั้นก็บ่มีอย่าง ขายของขายอย่างก็ยังขายได้ปกติ
ทำไมขี้เกียจเนาะขี้เกียจนั่งดูอ่ะกิ้ง
กินไงมันขี้เกียจเลยล่ะ
ไอ้กิ้งนี่เป็นคนขี้เกียจนะ ปั่นจักรยานถ้าปั่นบ่ไหวก็อุ้มอย่างเดียว
ปั่นจักรยาน
เดินไปไหนก็ได้เดินมาไหวนี่อุ้มอุ้ม
ฮะ อะไรคะลูก เป็นผู้หญิงเหมือนกันหมดเลย
เต่าเต่าเต่า
นะเป็นจ๋าจ่วยกันหมดเลย
ตาตีอ่ะน่ะมีเต่าด้วย
นะ เป็นจ๋าจ่วยกันหมดเลย
ไม่ คบกันอยู่ในแหกนะ
หน่อยหน่อยนี่คงจะจัดลูกพนักงานได้ละ
แน่นอน พี่กิ้งพี่ก้าวพี่มิน
แต่ก่อนนี่จัดมาได้เพราะมันมีใครมีลูกเตือ แต่เดี๋ยวนี้มีกันหมดแล้ว
ไหนอุลตร้าแมนไหนอุลตร้าแมน
พี่สายเขาจัดงานปีใหม่เขาจัดแบบกิจกรรมละอ่อนอะเนาะแล้วขึ้นเวทีอะ
เออนั่นไง
อุลตร้าแมนอุลตร้าแมนก็ได้
ก็เดี๋ยวเขาจะมี
เอาเขามาซ้อม
มันจะมีอันนี้อ้อยเวลาถ้าเดือนตุลาช่วงปิดเทอมอ่ะเขาจะให้เอาละออนไปที่ทำงานได้อยู่
ห้อง ว้าว
ที่คนพนักงานที่มีลูกอ่ะโอ้ยผ้าอ้อยผ้ากับ
ท่ายังไง
ตะเกียบนะ
เป็นหวัดอ่ะเนาะเป็นหวัดอ่ะ
อืม
อืม ขี้มูกใหญ่เลยเนาะขี้มูกใหญ่เลยลูกแต่ก่อนไปเช็ดขี้มูกก่อน
มีเต่าด้วย
ขี้มูกก่อนโอ้
มีไหนเต่าตัวไหนตัวไหนอะตัวไหนชี้ให้เขาดูดิ
ผ้านี่ยังบ่นิ่มเตือนนะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวก่อนลูก
ไหนชี้ให้เขาดูดิเต่าตัวไหน
ต้องเป็นผ้าสาลูอ่ะ
เอาผ้านิ่ม
อีผ้าอีนี้พี่ก็ซื้อแต่มันไม่ค่อยดี
หาที่เขาปี
มันแข็ง เป็นผ้าเช็ดลูก อ้าวไม่ให้ป้าเช็ดขี้มูกเหรอลูก
บ่ชอบพี่เจษนะมูเป็นได
ไม่เอาไม่
บ่ชอบ
แปะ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 ก็ได้ลูก
นิดเดียวลูกนิดเดียวไม่เจ็บไม่เจ็บ
เอาตัวมาหน่อยตัวมาหน่อยค่ะ
ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บค่ะเอามันหนัก
อ่า
ตัวมาหน่อย
เออเขาจะเอาอันนี้ ผ้านิ่มๆเนี่ยเจ็บ
ข้างบนนะ
ซับซับซับลูก อ่ะเช็ดเองเช็ดเอง
วันละสักขวบสักขวบกึ่งสบายละ มันเดินได้แล้วสบายละ
เดินได้นี่แย่จับ
ยายจะมาตันละกะ
หรือหมดนะครับ
แต่เอาไว้ดีๆบอกเป็นหยัง
พวกเนี้ย
อืม ตัวสบายเลย
นี่แน่ นี่แน่
คนนั้นก็อย่าตีป่อนะ
แน่นอน
เก็บทั้งคู่
ขางป่อตัว เมื่อกี้ขางป่อตัวป่อจะอุ้ม
อายกให้หน่อย
เก็บทั้งคู่เลย พี่ก้านั่งอยู่ใช่เลย